การที่ พวกเรานั้น ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้เกิดมาเป็นคน ไม่ว่าจะเป็นคนยาจกวณิพกขอทาน หรือว่า คนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ล้วนแล้ว ว่าพวกเราทุกคนนั้น ได้เคยสร้างบุญสร้างกุศลกันมา ในอดีตชาติ เราจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้เกิดมาเป็นคน ถ้าแม้นว่า พวกเรานั้น ไม่ได้เคยสร้างบุญสร้างกุศลอะไรเอาไว้เลย ในอดีตชาติ เราก็ไม่สามารถ ที่จะเกิดมาเป็นคนเกิดเป็นมนุษย์ได้ เมื่อเราเกิดเป็นคนเกิดเป็นมนุษย์ สิ่งที่แยกแยะออกไปนั้น คือกฎแห่งกรรม เรามีกรรมเป็นผู้ติดตามเรามา ไม่ว่ากรรมนั้น จะเป็นกรรมดี หรือกรรมชั่วก็ตาม เราต้องเป็นผู้ได้รับ กรรมที่เราได้สร้างเอาไว้ เมื่อกรรมมาจำแนกสัตว์ทั้งหลาย ให้เกิดเป็นคนรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เกิดเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี ก็ล้วนแล้วแต่ กฎแห่งกรรม บางคนนั้นเกิดมี มามีปัญญาทางโลก มีความรู้รอบคอบ แต่ไม่รู้ทางธรรมเลย บางคนนั้น เก่งทั้งทางโลก และเก่งทั้งทางธรรม อันนี้เป็นบุคคลที่ น่าสรรเสริญเพราะอะไร เพราะว่าคนเหล่านี้นั้น ไม่เคยลืมบุญเก่า ที่ตัวเองได้เคยกระทำมาดีแล้ว ในอดีตชาติ เปรียบเหมือนอุปมาอุปไมยว่า เราฝากเงินไว้ในธนาคาร เรายิ่งฝากมากเท่าไหร่ เราก็มีมากเท่านั้น เมื่อเรามีมากๆแล้ว เปรียบเหมือนบุญกุศลที่เราทำ ถ้าเรามีมากๆแล้ว สักวันหนึ่งนั้น พวกเราทุกคน อาจจะประพฤติปฏิบัติ หรือได้ฟังธรรมแล้วเกิดสติและปัญญา แล้วสามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพาน ที่องค์สมเด็จพระบรมครู ที่พระองค์ทรงตรัสสอนพวกเราเอาไว้ เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกคนสามารถ ลิขิตกรรมของตัวเองได้ ทำไมถึงถามว่า ทุกคนสามารถลิขิตกรรมของตัวเองได้ ก็คือขอให้เราอย่าท้อ ขอให้เราจงหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ พวกเราทุกคนนั้น บางคนก็ช่างน่าสงสาร เกิดมามีอาการสามสิบสองประการ แต่ยังคิดฆ่าตัวตาย ไม่อาย บุคคลที่ เขาตาบอดหูหนวก คนเหล่านั้น แม้ว่าตาจะบอดหูหนวก เขาไม่เคยที่คิดจะฆ่าตัวตาย เขาพยายามสร้างบุญสร้างกุศล หรือว่าทำความดี ไม่ไปลักเล็กขโมยน้อยใคร เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราเป็นคนมีปัญญา เราจงเลือกเอาว่า เราจะแสวงหาธรรม หรือเราจะแสวงหาทางโลกโดยไม่มีธรรมะเลย เรามีสิทธิ์เลือกที่จะสร้างกรรมดีหรือกรรมชั่วอยู่ที่ตัวของเรา